สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ ดูสิคะ ลุงไปอะไร มาอะไรกับมาหาช้างแล้ว ค่ะ
ตามความเชื่อ ความโบราณโบราณเขาพูดมานะครับ หางช้างจะมีสีขาวสีโอ้เขียวมากเลย
กินทีละลูกกินทีละลูก
วันนี้ลุงพลจะเอาหางช้างหางดอกหางแก้วไปไว้เนื้อทุกตัว ขอบคุณครับ โชคดีมีชัยครับความเจ็บยาอะไรความไข่ยามีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดครับผม ตัวไหนครับผมตัวนี้ในมือผมคืองาช้างนะครับไม่ใช่แกครับตัวนี้ครับ
มีพูดถังน้ำไหม
ถ้างาช้างมันจะเป็นเส้นเป็นลายแบบนี้
นี่ไง ถังอยู่หน้าบ้านค่อยสีเหลืองน่ะ
เสริมดวงเสริมบารมี
นู่น นู่นอยู่ข้างเอาไปไหนไหนไง
บารมีเสริมดวงเสริมตาของเราเองครับผม ตัวนี้สาม
ช้างพายมะนาว
ช้างมะนาวบ่เนี่ย
พายมะนาว
พูดมะนาว
ตัวเมียเขาเรียกพาย
พายมะนาว อ๋อ
แหวนหางแม่นบอกพังมะนาวตัวน้อย
อ้าวอะไรนะ
ตัวเมียเรียกพัง
พังมะนาว
ตัวผู้เรียกพาย ตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวนี้มันจะเป็นใจกลางที่เขาตัดมาแล้วมันจะเป็นเส้นเป็นลายครับ
อ่าไหนลุงโชว์หน่อย อ๋อนี่ค่ะ ใส่แหวน
กันนั่นกันนี่ครับ
นี่
เอาบอกไม่ดีมองเห็นมันจะปัด
โอ้โห สามพันเลยบ่ ว้าว
ว่างาช้างนี่มันแพงครับ
อ๋อ จ้า
ถ้าตัวอย่างก็ราคานี้ครับ
จ้าป้า
ผมให้เลขสวยกับลุงพลสองพันเก้าร้อย
เก้า
เอาเป็นเลขสวยดีกว่า
สองพันเก้าร้อย
มันจะได้เก้า
อ๋อ
หางมันจะดูดีกว่าเนาะ
ฮะ
หางมันจะดูดีกว่า
เออเนาะหางมันดีกว่า
แต่ถ้าได้งาช้างนี่เขาจะไว้
แม่นลุงเลย ลุงหางมันดีกว่า
บารมีมันจะเสริมดวง
เดี๋ยวคือได้อันใหญ่แท้
ใส่ได้แต่นิ้วก้อย
นิ้วแย่ใหญ่ครับผม
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยไม่คือลุงเอาตัวก้อนนี่ก้อยนั่นแหละ อ่าครับตัวนั้นมัน ไม่คือลุงไม่ต้องเอาเอาตัวนี้ก้อยนั่นแหละ
อืมจะสวยนะ
จ้าสวย
เคยมีคนเอาหางมาให้ไง
ใช่
ให้พ่อไป
ใช่เอาอันนั้นมันนั่งหรือมันนอน มันทำอะไรอ่ะ โอ้ นั่งกราบไหว้ โอ้ ช้างนั่งอ้าว เออ อ๋อ นี่ นอนบ่อ้าวนอน <laughs> บอกให้นอนก็นอนโอ้ยอ้าว เออ โอ้ยโอ้ยอย่าบอกนะมามาหาค่อย อ๋อ บอกให้นอนก็นอน บอกให้นั่งก็นั่ง อืม อ้าว ค่านอน ลุงมอบรางวัลให้ค่านอน <laughs> เออ อุ้ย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 ไม่อยากให้เจ้าของ <laughs> เออ เออ ได้คนละร้อย <laughs> ค่านอน <laughs> เออ น่ารักเนาะ อ่า อ้าว อ่า อ้าว โอ้
กับแม่น้ำเล่าเด้อ
โอ้ โอ้ แสดงลีลาอีก <laughs> อ๋อ
รับมาว่ากับแม่กับเพื่อนได้ละบ้านเฮาคนบ้านเฮา เอาถามเต้นให้ดูหน่อย
ที่ชมนะครับชมเลย
อ้าว เต้นเต้นโอ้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  อ้าวโอ้ โอ้เรามาดูช้างเต้น โอ้ยรถจะมาแล้ว เออ อ้าวอ้าวเต้นเต้น โยกโยก มันเต้น มันเต้นงัดบ่งัดทั้งงัดเป็นอยู่บ่
สั่ง
เอา ยันว่าเต้นงัดทั้งงัดเป็นให้มันงัดใช่บ้างแน่ โอ้ เออแสดงลีลาโอ๊ยรถมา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 
น้องก็จะกลับแล้วนะครับ
มะนาวกับทองพูนเหรอ
โอ้กินสับปะรดด้วยเนาะ
เอาเอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อ้าวโอ้
ต้นต้นต้นเอาว่าต้นต้น ยอดมากเลยนะครับ เล่นมากเลยนะครับตัวเล็ก เออได้ได้
เออ
อ๋อเมื่อกี้ถามว่า
เออ
เมื่อกี้ถามว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเสร็จแล้วจะไปที่ไหน เขาบอกว่าจะไป
จัง โอ้กินสับปะรดทั้งลูกเลยเนาะ
ทองพูนเตาเฮ้ยทองพูนเตาเฮ้ยทองพูน ยกตัวทองพูนกัน
ต้องพูนแสดงเก่ง
โอ้ทั้งสับปะรดทั้งกล้วยนี่หิ้วเลยนะ
อ่านี่นี่นี่ก็แสดงนะนี่
ทองพูนไปจันเต้า นี่คือตัว อันนี้ชื่อทองพูน
โอ้บิดทีเดียวสับปะรดหายเลย เราบิดยังไม่ได้เลยนะ
อ๋ออ้าว
ตัวใหญ่ชื่อมะนาวนะคะ
กลัวนะเรากลัวนะไม่ใช่
เราอยู่กลางถนนกันเลย
อยู่กลางถนนกันเลย อืม นะพวกเราก็พากันมาดูช้างกันนะคะ วันนี้ช้างมาโชว์ให้ดูที่หน้าบ้านลุงนะคะนี่ค่ะชาวยูทูบเบอร์ชาวบ้านก็ออกมาดูช้างนะคะ
ส่งรอดต้องสร้างต่อส่งต่อดวง
อ่าอ้าวน้องลอดท้องช้าง
ทำพิธีลอดท้องช้างครับผม
อ้าว
ครับต้องเก็บดอกไม้มาห้าคู่
อันนี้อันนี้คนพูด
คู่ยกงานร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
สร้างกุศล
อ๋อเป็นสามี
เอาไปเล่นก็สร้างหน่อยลุงพลเอาหา
อ๋อก็คือพี่เขานะคะ พี่เขา
โอ้ถ่ายรูปให้หน่อยดิอ๋อทองพูนแสดงหน่อย อ้าวโอ้สวยมากเลยท่านี้นี่ ยิ้มยิ้มอืมทองพูนบอกสอนง่ายจังนี่อ้าว
ก็มาถ่ายคู่กับพญานาคทองพูน
โอ้โน่
โอ้หิวกินตลอดเลย
นี่สอนได้ <laughs> มันตัวเล็กกำลังสอนง่ายอ่า
หาลามาลอดท้องแล้วละ
อ้าวจะนอนแล้วเหรอทำไงน่ะอ้าวอ้าวน
อนนอนนอนนอน
โอ้
ตูมนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
โอ้นั่งกราบ
นั่งนบนั่งนบปู
นั่งกราบพญานาคด้วย
เออนั่งนบพ่อปู่แล้วนะนี่
ดูสิน่ารักจังเลย
โอ้ นั่งนบพ่อปู่เลย นี่อ้าว
อันนี้ทองพูน
มะนาวมะนาว
เรียบร้อยแล้วนะคะพี่มะนาวดูสิพี่มะนาวพี่มะนาวก็จะ
ทำไง ทำยังไง
แล้วนะคะ
อืม
เด้อ เมมโมรี่เต็มครับ
อ้าว
นี่ยืนโชว์ให้ดูด้วย
เออ นี่นะคะ อ้าว
สิริมงคลนะคะเนี่ยค่ะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
สวยงามมากเลย โอ้ น่ารักทั้งสอง นี่
ตีลังกาด้วย
<laughs> แสดงลีลา โอ้โห
ลีลาเยอะนะ
เออ เออทองพูนนี่
ทองพูนเนี่ย มะนาวตัวใหญ่น้ำหนักเยอะเนาะมันก็เลย
อืม แสดงไม่ได้เท่าไหร่ อ่า โอ
โชว์ด้วย
้
มีโชว์ด้วย
โอ้
โอ้ โชว์ด้วย
ทองพูน อ่า
น่ารักมากเลย
นี่คอยดูน้อง อ่า ลูกสาวปานจะลอดท้องช้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกของสาวปานจะลอดท้องช้างนะคะ
เออเออเออ ค่ะ
นี่นะคะ ลูกสาวปาน
ลูกสาวนะคะเนาะ
ลูกของสาวปานจะลอดท้องช้างนะคะ คือเฒ่าแก่โบราณเขาบอกเนาะลอดท้องช้างแล้วเลี้ยงง่าย จ้าอยู่ดีสบาย
เหมือนหางสร้าง
ไม่ค่ะ
จ้า
นี่นะคะ
ย่าอยู่ข้างล่างน่ะเยอะเลย
รอดแล้วดีนะครับ
อืม
ใช้ดีนะครับ
อ
เอาหมดทุกข์หมืดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นนำปรารถนาสามรอบนะครับ
ม อ่า
ความเจ็บอย่าได้ความไข่ให้มีครับมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตครับ
อืมนะคะ
หาเงินหาทองให้มันนานครับทำไรทำหน้าให้ได้ผลได้กำไรกำไรหลายๆนะครับ
อ่า
ไปเลยครับ อีหลาคำแพงใหญ่ขึ้นไปได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ว่านอนสอนง่ายเด้อน้องหลาคำแพงเอ้ยไปหานี่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเอาจับช้างด้วยครับสามครั้งครับผม
อ้าว รอบรอบสามรอบนะคะจะจะ ลอดท้องช้างสามรอบนะคะ
จับช้างครับอันนี้
นี่
ลอดท้องช้างต่อโชคต่อดวงครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วไปนั่งข้างหน้าครับเดี๋ยวจะให้ช้างเคาะหัวให้ครับผม
อ้าวนะคะช้างเคาะหัวให้ ไอเด็กนี่ก็ไม่กลัวเลยเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยว
<laughs> ไม่กลัวเลย
เอาเดี๋ยวต้องทีทีละทีละคนเอา
อ่า อ้าว เอาทองพูนเคาะหัวให้
เอาเคาะ เคาะหัวด้วย
ปอก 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 อ้าว โอ้โห
ทันแล้วเนาะ
ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกน้อยๆหน่อย
เอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็ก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 
โอ้โห ทองพูน
น้าสาวไปตักน้ำมาทางหนึ่งนะ
ก็ไปเชิญ
ตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ค่ะน้องกัปตันอยู่นี่ค่ะน้องกัปตันเห็นไหมคะเสื้อขาวนะคะ
นี่ค่ะ <laughs>
ไปนี่คือแค่คุณ
เจอแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะน้องกัปตัน
ค่ะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดปีครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังมุ่งมั่นและปรารถนาหมดทุกข์หมดโศกความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่าให้มี เหตุการณ์เหตุงานอย่างให้ประสบความสำเร็จเลยครับไม่ต้องรีบครับเดินช้าๆก็ได้ครับน้องช้างเราใจดีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวัง
จับได้อยู่
ได้ยังคนจังหวัดสุรินทร์เดียวกัน
โอ้
ครับผม
โห
มานี่นะครับผม
คนสุรินทร์ลอดท้องช้างเลยเด้อวันนี้
มานี่ เอาคอหัวหน่อย เอาคอหัวก่อนแล้วเอาแรงๆหน่อยคนสุรินทร์เรา แรงๆหน่อยดิ ป๊อก
โอ้
ป๊อก
โอ้ คนสุรินทร์เคาะหัวให้คนสุรินทร์
แกบอกว่าคนสุรินทร์ด้วยกันเคาะแรงจริง
โอ้ อ่า
ครับพี่สาวคนสวยแล้วนะครับวันนี้ทั้งขี่ทั้งนอนเลยครับเอา อ้าวหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับ
อ่า
ครับ
หนูนา
เย็นเป็นสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคิดสิ่งใดขอให้สมหวัง
โอ้หนูนาก็เอาด้วย
ครับผม ร่วมเจ็บอย่าได้ นี่ให้
หนูนา
ด้วย
โอ้หนูนาโตไวๆนะหนูนานะ
ไปนั่งลงครับเดี๋ยว
เคาะเคาะเคาะ
เอาอีกแล้วนะครับมี
อ๋ออีกแล้ว ให้โตเร็วๆนะจ๊ะ อ๋อ
เอาแรงๆ
เอาแรงๆ
เลย เจ็บหัวเลยนะครับผมแอดเราเจ็บหัวเลยเพราะแรงเหลือเกิน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะตักน้ำเปล่าน้ำมนต์ให้
คลิปนี้เราก็บอกแค่นี้นะคะ นี่คือช้างมาให้ <laughs> ความสนุกแก่ตลาดน้อยลุงพลแก่บ้านลุงพลแก่สถานที่แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะคือช้างก็มาให้ ความร่าเริงกับ พวกเราเรานะคะ หลังจากที่เงียบเหงากันนะคะ ก็มีช้างมาให้กำลังใจอีกนะคะคือช้างสองเชือกนะคะ นี่เชือกน้อยนี่ก็คือชื่อทองพูนนะคะ ตัวใหญ่นี่คือชื่อว่ามะนาวนะคะงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
น่าจะแสดงมันไปตั้งน้ำอยู่
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีนะคะ